สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สอบถามหน่อยครับ ถ้าเกิดสงคราม ไทยโดนประเทศลาวกับกัมพูชารุม ไทยเราสู้ไหวไหมครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า ให้มัดรวมมาเลยครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ประเทศเราน่ะอาจมีจังหวัดเพิ่ม คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า สองประเทศรวมกันยังสู้ไม่ได้ครับ ประชากรเขาน้อย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แต่ผมกลัวจีนจะลงมาเล่นด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ให้เข้ามาพร้อมกันสองด้าน ยังรับมือสบายเลยครับ เรามีเครื่องบินขับไล่ มีเรือรบ ในขณะที่ลาว และเขมรมันไม่มี ไหนจะจรวดนำวิถี เรือหลวงช้าง โดรนติดอาวุธ ซีซ่าที่เขมรรักเล่นอื่น อีกนะมากมาย เช่น ปืนต่อต้านรถถัง เจวลิน ที่ใช้ในสงครามยูเครน ที่จะส่งมอบให้เร็วๆนี้ ลองไปดูจาก YouTube ได้ แสนยานุภาพกองทัพไทย ยิ่งใหญ่ไม่ธรรมดา นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมทหารถึงต้องซื้ออาวุธ คอมเมนต์ทำมานะครับ คอมเมนต์ว่า แต่ผมเห็นในข่าวบอกว่า มีกองทัพเรือจีนอยู่ในกัมพูชา คอมเมนต์ทำมานะครับ คอมเมนต์ว่า มัดรวมมาเลยครับ ทั้งมณฑลกัมพูชาและมณฑลลาว ผมนี่แหละจะสมัครไปรบคนแรก แฮชแท็ก รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไหวครับ แต่มีข้อแม้ ข้อห้ามประเทศจีนหนุนหลังน่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธและที่ปรึกษาแผนการรบ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า และทำไมถึงคิดว่าลาวจะทำสงครามครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ผมมองว่าเขาเป็นพวกกัน เพราะฮุนเซนมันบอก ถ้าทำสงครามน่ะ มันจะรบกับเราแล้วก็เวียดนามครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ผมคนลาวครับ ไม่กี่ปีก่อนน่ะ เรารบเขมรอยู่ มันจะมาแย่งดินแดนกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรตามชายแดน ไม่น่าร่วมมือกันหรอกครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อย่าดูถูกลาวไป ร่มเกล้าก็ไม่ได้ชนะลาวนะนั่น ไปจบที่เจรจาหรอก ทหารม้าอุตรดิตถ์ละลายเกือบทั้งกองพัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า อันนั้นเหมือนรบกับเวียดนามมากกว่าครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ก็แค่ไกลๆนะครับ เพราะเป็นทหารลาวที่ฝึกโดยเวียดนามและโซเวียต ผิดที่เราปล่อยให้เขาน่ะยึดเนิน หนึ่งสี่สองแปด ขนาดถึงขั้นทำบังเกอร์คอนกรีตได้ เราชะล่าใจเกิน แถมเป็นภูเขาที่สูงที่สุด ผตน.เขาเห็นหมดว่าทหารไทยมาทางไหน สั่งปืนใหญ่ถล่มเราแย่เลยน่ะ ทางบุกขึ้นก็ชัน ยิงกดหัวทหารไทยเละเลย คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า สามต่อหนึ่ง ก็มาแล้วครับ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า แต่ตอนนั้นน่ะ เรายังมีจีนหนุนหลังให้เราอยู่ คอมเมนต์มานะครับ คอมเมนต์ว่า คราวนี้ยิ่งเจ๋งครับ ไอ้กันเป็นแบ็คให้เราครับ เพิ่มเวียดนามที่เคยเป็นคู่กัดกับเรา ตอนนี้น่ะก็เอียงมาทางเรา จีนก็อย่าไปหวังเลยว่าจะอยู่กับเขมร เพราะเมื่อไหร่ที่เกิดสงคราม เขารอขายลูกปืน ใครมีผลประโยชน์ จีนน่ะมันครบหมดครับ ก็เพราะว่าจีนน่ะไปช่วยเขมรเรื่องของซีเกมไงครับ เมกาถึงให้ลุงอาโน คนเหล็กมาจัดมวยไทย สมัครเล่นชิงแชมป์โลก ลองเรียบเรียงกันดูสิครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุด หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ เดินหมากเกมผิดชีวิตเลยพัง ได้เขาพระวิหารจากไทยไป ก็ไม่มีปัญญาบูรณะหรืออนุรักษ์รักษาเอาไว้ให้ดี กลับปล่อยให้เขาพระวิหารร้างและทรุดโทรมเต็มไปด้วยเถาวัลย์เลื้อยเต็มไปหมด แถมเจอประเทศไทยปิดทางเข้าพระวิหาร เลยไม่มีนักท่องเที่ยวไปเยี่ยมชมสักคน ยู เอ็น ก็เลิกส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเก็บกู้ระเบิดให้แล้ว คนในพื้นที่ก็ขายของไม่ได้ แถมยังส่งทหารมาตายอีกจำนวนมาก จากการสร้างความขัดแย้งกับประเทศไทย ยูเนสโกคงเข็ดหลาบกับฮุนเซนไปจนตาย ฮุนเซนส่งทหารเขมรตายไปเกือบครึ่งกองทัพ แต่ฮุนเซนกลับปล่อยให้เขาพระวิหารร้างและทรุดโทรมเพราะไม่มีปัญญาดูแลมรดกของโลก นิสัยสันดานที่เคยหาเรื่องใส่ร้ายประเทศไทย จนทำให้ตนเองชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลายด้วยการใส่ร้ายป้ายสีและปลูกฝังให้คนในชาติมองประเทศไทยว่าเป็นโจรมาขโมยแผ่นดินเขมรไป ฝังหัวสมองสร้างเรื่องให้คนในชาติมองว่าคนไทยเอาเปรียบและชอบกดขี่คนเขมร และสร้างเรื่องโกหกคนเขมรว่ามีเพียงตนคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะประเทศไทยได้ทุกเรื่อง และจะเป็นผู้ปลดปล่อยประเทศเขมรให้เจริญรุ่งเรืองกว่าประเทศไทยในทุกเรื่อง พอมาถึงวันนี้ก่อนการเลือกตั้งใกล้จะมาถึง ก็วางแผนฮุบเอาประเพณี วัฒนธรรมของไทยด้วยการหลอกคนเขมรว่า ประเพณีและวัฒนธรรมของไทยทุกอย่างล้วนมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเขมรโดยหลอกคนเขมรโง่ๆในชาติตนเองว่ามีหลักฐานเก่าแก่มาจากรูปภาพสลักในหินที่นครวัด ทั้งๆที่ภาพเกือบทั้งหมดที่สลักลงในปราสาทหิน ล้วนเป็นภาพเรื่องราวของอวตารของพระนารายณ์จากศาสนาพราหมณ์ฮินดูของอินเดียจากชาวอาณาจักรขอมในขณะที่ชนชาติเขมรอดีตเป็นได้แค่แรงงานทาสชั้นต่ำเท่านั้น และไม่ได้มีฝีมือในทางการก่อสร้างศิลปกรรมใดๆทั้งสิ้น จนมาถึงปัจจุบัน ชนชาติเขมรก็ไม่มีใครสามารถสร้างงานประติมากรรมแบบในอดีตได้ เมื่อฮุนเซนเลือกเดินเกมหมากนี้หวังกวยคะแนนให้กับตนเองแต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับเลวร้ายต่อตนเองอย่างยิ่ง ทั้งเผชิญกับภัยธรรมชาติที่แห้งแล้งอย่างหนัก เพราะเลือกไปเคลมเอาวัฒนธรรม ชั้นสูงของแผ่นดินสยามที่เรียกว่าวันสงกรานต์ซึ่งเป็นประเพณี ปีใหม่ไทยเป็นประเพณีที่รดน้ำขอพรจากผู้มีพระคุณให้เป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวและเป็นประเพณีที่สร้าง ให้สถาบันครอบครัวมีความแข็งแกร่งแข็งแรง มีการกลับมาพบเจอกันของหมู่ญาติพี่น้องที่ได้ทำบุญและทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวและออกไปเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆที่ห่างหาย จากกันไปนานแต่ฮุนเซนคนชั้นต่ำ กลับดึงเอาประเพณีที่สำคัญของประเทศไทยไปเป็นเกมการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของตนเองจนทำให้เกิดอาเพศหนักในแผ่นดินของเขมร จะเคลมชุดประจำชาติของไทยก็ถูกค้นหาหลักฐานจนเจอว่าชนชาติเขมรดั้งเดิมนั้นเป็นได้แค่ทาสและเป็นได้แค่ชนชั้น ตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรต่างๆไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตนเองไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้าหรือชุดประจำกาย เป็นของตนเองเลยในประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนบันทึกเอาไว้ ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับดอกเตอร์ศักดิ์ชัยเผย ไทยส่ง สิบสาม นักชก ดอกเตอร์ศักดิ์ชัยกล่าวต่ออีกว่าสำหรับนักมวยจากประเทศไทยนั้น จะส่งเข้าแข่งขัน สิบสาม คนประกอบด้วยนักมวยชาย แปด คนและนักมวยหญิง ห้า คน โดยจะเป็นรุ่นที่น้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ส่วนรุ่นใหญ่นั้นไทยไม่ได้ส่งซึ่งการคัดเลือกนักมวยไทยที่เข้าแข่งขันในศึกชิงแชมป์มวยไทยโลกนั้น นักมวยส่วนหนึ่งจะมาจากนักกีฬาชกมวยทีมชาติไทยที่เคยถูกวางตัวจะเข้าแข่งขันในซีเกมที่ประเทศกัมพูชาแต่ถูกยกเลิกไปเนื่องจากกัมพูชาเปลี่ยนเป็นการแข่งขันกุนขแมร์และอีกส่วนหนึ่งจะคัดเลือกจากนักมวยฝีมือดีจากค่ายมวยต่างๆโดยมีคณะกรรมการฝ่ายเทคนิคของสมาคมมวยไทยนำโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ และพันเอกบุญส่งเกิดมณีเป็นผู้คัดเลือกส่วนกรรมการผู้ตัดสิน ในศึกชิงแชมป์มวยไทยโลก สองพันยี่สิบสาม นั้น ดอกเตอร์ศักดิ์ชัยยืนยันว่ากรรมการทุกท่านจะทำหน้าที่ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างแน่นอนโดยกรรมการจะมาจากสองส่วนคือกรรมการนานาชาติซึ่งขึ้นทะเบียนกับ อิฟมา ไว้แล้วและกรรมการซึ่งมากับ ทีมนักมวยจากประเทศต่างๆที่เข้าร่วมแข่งขัน โดยหลักการคือกรรมการผู้ตัดสินจะต้องเป็นกรรมการมาจากคนละประเทศกับนักมวยที่ขึ้นชกเพื่อให้เกิดความเป็นกลางในการตัดสิน ทั้งนี้ ที่ผ่านมา อิฟมา ได้จัดการแข่งขัน World Championship เป็นประจำทุกปี โดยประเทศสมาชิก อิฟมา จะเวียนกันเป็นเจ้าภาพซึ่งหลังจากที่ปีนี้ไทยเป็นเจ้าภาพในปีหน้าจะไปจัดที่ซาอุดิอาระเบียซึ่งสิ่งที่สร้างความปลาบปลื้มให้แก่ประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมากก็คือเจ้าชายฟาฮัดบินมันซัวอันซาอุด แห่งซาอุดิอาระเบียทรงชื่นชอบและให้การสนับสนุนมวยไทยเป็นอย่างดี โดยเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเจ้าชายฟาฮัดได้เป็นประธานในการจัดกิจกรรมมวยไทยเพื่อเฉลิมฉลองการสานสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบียซึ่งจัดโดยสถานทูตไทยณกรุงริยาด ร่วมกันกับสมาพันธ์มวยไทยแห่งซาอุดิอาระเบีย เพื่อเฉลิมฉลองการสานสัมพันธ์ทางการทูตส่งเสริมมวยไทยสู่สากลและกระชับความสัมพันธ์อันดีขณะเดียวกันยังมีการลงนามความร่วมมือเพื่อส่งเสริมเป้าหมายร่วมกันและเผยแพร่ศิลปะมวยไทยซึ่งเป็นกีฬาที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี ให้การรับรองให้เกิดการแพร่หลายอีกด้วย นอกจากนั้นทางด้านของอาร์โน ชวัสเนเกอร์ดาราฮอลลีวูดชื่อดังและอดีตผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียยังได้เป็นประธานในงานมวยไทยบราซิเลียนแชมเปี้ยนชิพ ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศบราซิลในระหว่าง สิบสี่ถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาจึงนับได้ว่ามวยไทยได้รับการสนับสนุนทั้งจากราชวงศ์ของซาอุดิอาระเบียและบุคคลชั้นนำของโลกซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวขณะที่กีฬากุนขแมร์ของกัมพูชานั้นกลับถูกผู้คนจากประเทศต่างๆวิพากษ์วิจารณ์ไปในทางลบโดยส่วนใหญ่พูดตรงกันว่าไม่เคยรู้จักกีฬาประเภทนี้มาก่อน โดยทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับมวยไทยและกุนขแมร์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ